บริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัดนะคะได้จัดกิจกรรมจับรางวัลมอบโชคให้กับลูกค้าสมาชิก CTV และ NTV ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะบ่ายวันนี้บริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัดได้จัดกิจกรรมจับรางวัลมอบโชคให้กับลูกค้าสมาชิก CTV และ NTV ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ห้องสตูดิโอบริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัดโดยได้รับเกียรติจากนางสาววันสิริภาคเจริญเจ้าของร้านนิวทิวซนเป็นประธานในการจับรางวัลโดยการจัดกิจกรรมทางบริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัดได้จัดขึ้นเพื่อมอบโชคให้กับลูกค้าทั้งยังเป็นการแสดงความขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจในการใช้บริการของบริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัดและบริษัทนิวเคเบิลทีวีเน็ตเวิร์กด้วยดีเสมอมาซึ่งการจับรางวัลในวันนี้ก็ได้ทำการจับรางวัลมอบโชคให้กับลูกค้าที่ร่วมโครงการชิงโชคลุ้นรางวัลกับ CTV และ NTV ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผ่านทางรายการเล่าข่าวรายวันรายการสดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาโดยลูกค้าสมาชิกของ CTV ลุ้นรับรางวัลใหญ่เป็นสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงจำนวนสองเส้นซึ่งผู้โชคดีก็คือคุณรัชนีคำวงศาและคุณปาริชาติแก้วฉายนอกจากนี้ยังมีรางวัลบัตรกำนันออบิทผับมูลค่า สองพัน บาทจำนวน ห้า รางวัลและรางวัลบัตรชมภาพยนตร์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์จันทบุรีจำนวน ยี่สิบ รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่งอีกด้วย ส่วนลูกค้าสมาชิกของ NTV ลุ้นรับรางวัลใหญ่เป็นสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงจำนวนหนึ่งเส้นผู้โชคดีก็คือคุณพรทิพย์โรจน์สัตรัตน์นอกจากนี้ยังมีรางวัลบัตรกำนัลร้านอาหารฝากจันทร์มูลค่า สองพัน บาทจำนวน ห้า รางวัลและบัตรชมภาพยนตร์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์จันทบุรีจำนวน สิบห้า รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่งด้วยสำหรับการร่วมโครงการชิงโชคลุ้นรางวัลกับ CTV และ NTV แค่เพียงสมาชิกนำบัตรชิงโชคลุ้นรางวัลของ CTV หรือ NTV ที่ทางบริษัทแนบไปให้พร้อมใบเสร็จรับเงินในแต่ละเดือนนำส่งกล่องรับชิ้นส่วนที่หน้าบริษัท CTV หรือ NTV โดยจะหมดเขตรับชิ้นส่วนในวันที่ ห้า ของเดือนถัดไปกำหนดจับรางวัลทุกวันพุธสุดท้ายของเดือนถัดไปก็จะได้ลุ้นรับรางวัลกับทาง CTV และ NTV ง่ายๆแค่นอนอยู่บ้านก็สามารถมีสิทธิ์รับรางวัลได้และพนักงานของ CTV และ NTV ไม่มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลทั้งนี้ลูกค้าสมาชิก CTV และ NTV สามารถตรวจสอบผลรางวัลผู้โชคดีได้ที่หน้าบริษัท CTV และ NTV ในวันและเวลาทำการค่ะ
ค่ะ ร่วมทุกครั้งค่ะ ค่ะ ดีใจมาก <laughs> เป็นสมาชิกมาเป็นสิบปีมาแล้ว <laughs> ไม่ค่ะสองครั้งแล้วครั้งแรกเมื่อก่อนนี้ได้กระทะไฟฟ้า ได้กระทะไฟฟ้าไปครั้งหนึ่งค่ะทำให้ลูกค้ามีกำลังใจว่าเออเราเรายังได้สิ่งตอบแทนกลับมาอะไรอย่างเงี้ย ส่งมานะคะส่งมาร่วมสนุกกับรายการของ CTV แล้วดีมากค่ะได้กำไร
ก็ดีใจค่ะก็ รู้สึกไอ้เนี่ยเหมือนตอบแทน ลูกค้า ก็ ใบเสร็จรายเดือนนะคะก็ช่วยกันส่งจะได้รับรางวัลอย่างนี้ค่ะ
ก็ประจำทุกเดือนจ้ะ จ้ะ อ่าไม่เคยค่ะครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ ก็ดีใจค่ะ <laughs> อ่าก็ขอให้ทุกคนที่ดู NTV ก็ส่งมาชิงโชคได้ค่ะ จะได้รางวัลแบบนี้ค่ะ